สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่พีกกอกนะคะตอนนี้เราก็ ขึ้นมาตัดนะคะ ลำมันอีกรอบนะหลังจากที่ พักไประยะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็ จะมาตัดลำมันไว้รอนะคะตอนนี้คือ ยังไม่เสร็จหมดนะ ยังเหลืออยู่ข้างบน นี่ทุกคน ก็เหลือข้างบนนะ จากเถียงน้อยนะคะขึ้นไปนู่นแหละ เราก็ จะตัดไว้ก่อน เดี๋ยวนู่นแหละนะคะหลัง หลังขายางนู่นแหละนะถึงเราถึงจะมาขุดกัน เพราะว่าเราต้องถอนซะเพราะว่าได้ข่าวว่า ราคามันเนี่ย หลังปีใหม่นี่จะลง แบบ กระฉูดมากเลยลงนะคะไม่ใช่ขึ้นนะถ้าขึ้นแบบกระฉูดมันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าลงนะไม่ไหวนะเพราะว่าปีนี้ราคามันอยู่ที่สองบาทสี่สิบเนาะ เอ่อเราปีนี้เราก็ลงทุนกันเยอะเนาะก็ได้แค่ เอ่อค่า ไถเนาะค่า ปุ๋ยประมาณนี้ค่าแรงเราก็ไม่ต้องไปนับหรอกถ้าเรานับหมดทุกอย่างคงไม่เหลือนะคะแต่ก็เป็นอาชีพของเราเนาะ เราก็ทำกันไป อาชีพ ชาวไร่ชาวสวนนะคะเราก็ปลูกมันแซมยางไปเนาะระหว่างช่วงที่ ยางจะโตเนาะ แต่ตาแทนนี่จะเก็บลำไว้นะคะทุกคน ค่อยนะไม่อยากเก็บเท่าไหร่เลยเพราะว่าถ้าเก็บไว้แล้วค่อยกลัวเสียแรงเปล่าเนาะเพราะว่ามันเหลืออีกนานมากกว่าจะได้ปลูกนะไม่รู้ฝนจะมาไวมาช้าแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะแล้งยาวเนาะทุกคน แล้งยาวมากแล้งตั้งแต่ เกี่ยวข้าวเสร็จฝนยังไม่ตกสักทีนะแต่ก่อนเนี่ยฝนจะตกนะคะ แต่ปีนี้ไม่ตกเลย นี่เพิ่นก็พาค่อยเก็บท่อนมันโอ้ย หาเวียกให้ข่อยอีกแล้วตาแทน ใจค่อยค่อยไม่อยากเก็บนะแต่เพิ่นก็ไม่ได้เก็บหมดแล้วนะคะทุกคนก็คัดเอาเฉพาะที่ อ่าละมันอะไรนะละมันพัน ละมันเป็ดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราใส่ อ่านางเหลืองนะคะมาหลายปีแล้วเนาะก็ใส่อยู่ตลอดตลอดนะคะหัวมันก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มันก็จะเป็นติ่งนะสังเกตได้นะหัวเป็นติ่งเป็น อ่ารากฝอยเยอะมากนะทุกคนก็เลย อยากจะคัดหน่อยแต่ปีหน้าไม่รู้ว่าจะมีพันธุ์มาเปลี่ยนไหม เพราะว่าถ้าเราใส่แต่นางเหลืองหลายๆปีนี่มันก็ ไม่ค่อยโอเท่าไหร่เนาะ เราต้องเปลี่ยนพันธุ์สลับไป ถ้ามีนะถ้ามีคือเราสลับอ่าปีนี้นางเหลืองปีนี้มันพันธุ์หรือว่ามันแตะเกษตรศาสตร์นี่ไม่เหมาะนะคะไม่เหมาะเลยเคยมาใส่แล้วเคยมาปลูกแล้วมันไม่ได้เลยนะทุกคน เนี่ยเราก็ลุยกันนะคะช่วงบ่ายหลังจากที่ไปหยอดน้ำกรดกันมา อ่าตาแทนก็ ค้นไปท่อนมัน เนี่ยเราก็จะตัดนะคะ ยอดของมันนะมาไว้ใน โคนของต้นยาง นะ อย่างน้อยก็ให้เขาเก็บความชุ่มชื้นไว้เดี๋ยวเราจะเอาเฟืองนะคะทุกคน เอาเฟืองมา คลุมนะคะตรง เนี่ย โคนของต้นยาง เผื่อมันเก็บความชื้นได้หน่อย เพราะว่า พื้นที่ของเราตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะ มันก็ภาวะเสี่ยงมากเลย เนี่ยแซมและแซมอีกนะ มันจะไม่ล้มใส่ต้นยางหรอบอ ต้องมัดดีๆนะ เพราะว่าช่วงนั้นนะมันลม ลมมาก ยางเรายิ่งรักษายากอยู่
ออเดอร์เยอะนะคะคนสั่งกุ้งเยอะนะ วันนี้พ่อแทนก็เลยต้อง เตรียมกระป๋องไปเยอะหน่อย แต่ถ้าเยอะขนาดนี้จะไม่หลงบ่จักหลาง จักหลางพอ
สี่สิบปลาย
สี่สิบกว่า โอ้สี่สิบกว่าหลางนะทุกคน สงสัยพรุ่งนี้ต้องมีแหละสัก สักกระป๋องอะที่หลงอะ มันก็จะเป็นปลาหมึกนะทุกคน ก็จะมีส่วนผสมของหัวอาหารปลาดุกนะแล้วก็ ปลาร้านัวๆนะคะแล้วก็ เพิ่มนัวไปอีกด้วยปลาหมึกนั่นเองนะ จะใส่ทุกกระป๋องนะปลาหมึกก็ใส่ทุกกระป๋อง รอดูพรุ่งนี้เช้านะว่าจะหมานไหม เพื่อนบ้านก็มาสั่งกันเยอะเลย แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีกุ้งให้เขาไหม ลงแล้วลงแล้วเอากระป๋องไหนใส่กระป๋องไหนยังไม่ใส่ ต้องส่องแล้วทีนี้ โอ้ดูมะละกอเราลูกใหญ่มากเนาะ มันจะหวานไหมพ่อ มันสุก สุกในต้นนะนี่ อ๋อดิมันจะเละแล้วนี่ โอ้โห ดู มันสุกเกินไปแล้วนี่ แต่ลูกนี้ พอดี เออลูกใหญ่คักเนาะ นี่มันมันจะเน่าแล้วมันสุกเกินไปนี่ นุ่มแล้ว น่วมแล้วทุกคน อ่ะเก้าห้าสี่สิบห้าวาสั้น ยังไม่พอบ่เอามาใส่อีกบ่ แล้วมันเป็นห้าสิบบ่ แต่ถ้าวันไหนที่มันหมานมันก็หมานอีเลยนะแต่ช่วงนี้น้ำมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ แต่บางวันก็หลงอยู่นะมีหลงอยู่นะทุกคน มีหลงบ้างนะบาง กระป๋องก็อาจจะไม่ได้กลับมากับเรา นี่นะทุกคน เขาก็จะทำแบบนี้รีไซเคิลจากกระป๋องที่ไม่ใช้แล้วเนาะขวดที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ก็นำมาเจาะนะคะ ทุกคน ก็ไม่ทำเป็นรูเนาะ เป็นรูให้อ่ากุ้งหายใจได้ เนาะเวลาเขาเข้าไปมันจะได้ อ่ามีอากาศหายใจ เนาะ นี่แล้วก็เจาะเป็นรูแล้วก็ทำเป็นหูนะคะทุกคน นี่ คล้องเข้าไว้ไม่ให้มันหลุดนะ นี่ ตอนนี้ก็ใส่เพิ่งใส่ แค่ปลาหมึกนะลงไป ก็ ต่อไปก็จะเป็นหัวอาหารกับ ปลาร้าที่เราคลุกใส่กันแล้วเนาะ ก็เหยาะลงไปมันก็จะทำให้ อ่ากลิ่นของปลาร้าแล้วก็กลิ่นของปลาหมึกนะมันก็ดึงดูดนะคะ ดึงดูดกุ้งนะบรรดาเราเหล่ากุ้งนะ หอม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 นะ ก็จะเข้ามาในกระป๋องของเรา โอ้ค่อยนะถ้าหลายกระป๋องแบบนี้ค่อยหลง ค่อยเก็บมาไม่ได้หมดหรอก แต่ต้องทำตำหนิไว้เนาะ มันจะได้ไม่หลง เนี่ยครบแล้วห้าสิบอันทีนี้ โอ้ อ่า เพิ่มลงไป หัวอาหารกับปลาร้าคลุกใส่กัน อืมก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ ก็ยังมีต่อนปลาร้าอยู่ขนาดยังนัวทะลุกล้องเลยนะ เอากรอกเข้าไป อ่า อะไรจักซ้อนสองซ้อนบ่ สามช้อนพุ่นบ่
เกลือ
ว่ากระป๋องละจักช้อนช้อนหนึ่งบ่
ครึ่งช้อน
กระป๋องละครึ่งช้อน
ช้อนนึง ต้องสปุ๋ยนะ
ฮะ
ต้องต้องสปุ๋ยนะ
อ๋อซ้ำฮอซื้อปุ๋ย โอเคนะคะเราก็รอดูรอลุ้นนะพรุ่งนี้ว่าจะมานไหมทุกคน